เต็มถังพอลอพี่น้อง ข้าวห้าถุง ถุงละ 5 กิโล ถุงละ 5 กิโล ห้าถุง 25 กิโล ได้เต็มถังพอลอ บ่มีผัวฝรั่งคุ้มกะลาหัวเนาะ สาวตุ้มก็ต้องไปซื้อข้าวหลุดราคามากิน เป็นข้าวไทยนี่ล่ะพี่น้อง ไทยจัสมินว่าซั่นละว่า อัน 5 กิโล ซื้อมาห้าถุง เต็มถังคือเห็นนั่นล่ะ ปกติมันก็สิราคา 14 บาท 75 สตางค์ 14 แฟรงค์ 75 สตางค์เนาะ มันหลุดราคา 33 เปอร์เซ็นต์ ก็หลุดเหลือ 9.75 ก็ได้ลดราคาไป ก็ต้องเฮ็ดแบบนั้นเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิไปใช้สุรุ่ยสุร่าย เฮาสิไปเฮ็ดคือจั่งเฮามีผัวฝรั่งคือผู้อื่นนี่มันก็บ่ได้เนาะ สาวตุ้มก็ต้องใช้ระบบของลดราคาก็ซื้อมากินเนาะ เพราะว่าข้าวมันบ่เบิดอายุดอก เขาเขียนไว้อยู่ว่าเบิดอายุ เขาว่ามันสิเบิดอายุวันที่ 22 เดือนกรกฎา ปี 2024 เนาะ ก็อีกปีหน้า อีกปีหนึ่ง เพิ่นก็เลยเอามาลดราคา สาวตุ้มบ่แม่นข้าวบ่ทันหุงเนาะ มันสิลดราคา เอามันสิอันเบิดอายุก็ให้มันเบิดไปติ เฮาก็เก็บ พูดถึงว่า 3 เดือนก็เบิดแล้วข้าว เพราะว่าไทเฮือนสาวตุ้มพากันกินข้าวหลายกว่ากินนั่นอย่างอื่นเนาะ ก็เลยต้องซื้อข้าว ถ้าจอบยามมันลดราคา แต่ว่าคันเฮาเบิดข้าว ข้าวเบิดแล้ว มันบ่ลดราคาก็ต้องซื้อราคาเต็มคือเก่าเนาะ สาวตุ้มก็เลยฉวยโอกาสช่วงชุลมุนนี่ล่ะพี่น้อง ซื้อข้าวลดราคามากิน ประหยัดไปได้หลายบาทอยู่ ประหยัดราคาถุงละ 5 แฟรงค์พุ้นเด้พี่น้อง 5 5 25 ก็ 25 แฟรงค์เนาะ เพราะว่าถ้าเฮาไปซื้ออัน 25 กิโลมันราคาตั้ง 60 แฟรงค์ สาวตุ้มก็ต้องเฮ็ดแบบนั้น ประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะพี่น้อง ผู้ใดสิว่าทุกข์ยากปากหมองก็ซ่าง อยู่บ้านเฮายังได้ขอข้าววัดกินเนาะ สาวตุ้มเคยไปขอข้าววัดกินเด้ เพราะว่ามันบ่มีข้าวกิน มันทุกข์ยากปากหมองเนาะ อันนี้ก็ข้าวยี่ห้อมังกรทองพุ้นเด้พี่น้อง ได้ลดราคา 5 บาท ได้ข้าวห้าถุง ถุงละ 5 กิโล นี่เต็มพะวอพอดี ถังบักใหญ่เด้พี่น้อง ก็บ่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเนาะ เพราะว่าเฮาบ่มีผัวฝรั่งคุ้มกะลาหัว อันนี้ก็คือข้าวก่ำ ข้าวก่ำเอาไว้ทำมาผสมข้าวเหนียวยามนั้น เอาใส่นำกัน ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้อง สาวตุ้มซื้อข้าวหลุดราคามากิน ย้อนบ่มีผัวฝรั่งคุ้มกะลาหัว บ่มีเงินเดือนบวกเนาะ เงินเดือนผู้เดียว พ้อกันใหม่คลิปหน้า เคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ ในการลดค่าใช้จ่ายเนาะพี่น้อง ซื้อข้าวหลุดราคามากิน ขอบคุณที่เข้ามารับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ